สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง น้องพ็อบ Channel เหมือนเดิมนะวันนี้ก็จะพา มาดู ไม่ใช่สิอันนี้ก็อยู่กับเกม Rov นะฮะ มาดู เอลสุเม็ดส้ม เขาบอกว่าเขาจะเล่น roam นะ ระดับเม็ดส้มนะฮะ ลงมาเล่น roam ให้เรา นี่ฮะ เอลสุชนะราชนึกว่าเขาจะเล่นกัน ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราก็ดูไปกันแบบ ยาวๆเลย เสียดายนะที่แบบ มันน่าจะมีเหมือนเกมฮอนนะที่แบบเราสามารถ โหลด แมตช์นั้นลงมาได้ มาดูเล่นว่าเขาเดินกันยังไง ตัวอื่นเดินกันยังไงอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะดีนะ นี่เขาก็มาบนว่ะ โอ้ มายิงบน มาสไนบนว่ะ แล้วอีดีแลกมันเป็นอะไรกับผมวะ มึงไม่ไป เลนล่างมาเพื่อนโหเอลสุเราก็ยัง ปักหลักอยู่เลนกลางนะฮะ ยังไม่ไปโลมเลย นี่มันจะเล่นยังไงวะเอลสุโลม ถ้าชนะได้เดี๋ยวผมว่าปาฏิหาริย์มากเลยนะในเกมเนี้ย โอ้ เฮ้ยฝั่งนั้นแตกสองอะวันเดอร์ วันเดอร์โดนป้อมตี ผมว่าเขาน่าจะมีความแม่นระดับ NT นะตัวเนี้ย ไม่งั้นคงไม่ได้เม็ดส้มมา เราไปดูว่า เขาออกของยังไงนะฮะ ส่วนผมก็ลืมอธิบายตัวผมผมก็เล่นโอเมนเอ้ยแล้วเอ้ยมึงกลับมาทำไมอ่ะ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยวันเดอร์ สงสัยไม่เห็น มังกี้คิงหรือเปล่าวะ ตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อน <coughs> สำหรับโอเมนผมว่าก็ น่าจะชนะวันเดอร์นะ เพราะว่า skill 2เรานี่แหละที่ทำให้ชนะวันเดอร์ โอ้แล้วลิงไปแตกทำไมมาเพื่อน ดูหลอดเลือดข้างล่างนี่ฮะไฮยาเตะ เลือดโอ้โห double kill เหรอ เอลสูก็แตกไปด้วยฮะ 2-5 แล้ว เกมค่อนข้างเสียเปรียบนะโมเมนตัมเกมน่าจะไปทาง ฝั่งสีแดงแล้วครับ ผมยังจะไม่ล็อกนะเพราะว่ามัน ulti ได้ มัน เขาเรียกว่าไงวะไอ้นี่ไม่ไอ้ ช่างแม่งฮะ ผมจะไม่ตัดเลยนะเอาลง YouTube ทีจะไปดู เดี๋ยวกูเอาลงให้เพื่อนกูนี่แหละจะเอาลงเอง กูแตก โอ้โหจะรอดอยู่แล้ว เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามบอกเอาลง YouTube ทีจะไปดูเดี๋ยวผมลงเองเพื่อน มาดูด้วยนะ ที่ไวเลตบอกนะ สกอร์ตอนนี้ก็ 2-6 นะฮะ เป็นฝั่งผมที่เสียไป6ตัว ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย อันนี้เป็นซีซั่นใหม่นะครับเพิ่ง re-rank มาแล้วก็พอดีเก็บคลิปไว้ซีซั่นที่แล้วเยอะเลย ไม่ได้ลงเสียดายคลิปอ่ะ เห็นว่าโอเมนมัน nerf มานะ nerf ulti ให้ ระยะมันสั้นลงจากที่ระยะไกลๆนี่ก็ต้องใช้ skill ในการ ล็อกหน่อยนะฮะ ulti ก็จะ ใช้ยากขึ้นนิดนึงแต่สำหรับคนที่เป็น main แล้วก็น่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่ในการ ulti flick นะครับ แก๊ก เอ้าแก๊กหายนี่หว่า แก๊กหายแก๊กหาย อ้าวอย่างนี้ผมก็เอางี้ก็ดีดิ 4-5 นะเนี่ย แก๊กไม่อยู่อ่ะ สวยเลย สกอร์ 3-7 ครับแต่ว่าตามหลังอยู่4ตัวแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ขาดอะไรขนาดนั้นนะ ยังพอไหวอยู่ ผมล็อกโอ้โหล็อกวันเดอร์เฮียกูอยากล็อกยิงนาคอสมากกว่า โอ้เอลสูเม็ดส้มเราแตกไปแล้ว1ฮะ โอ้โหนาคอสได้ blue buff ไปอีก แต่เราน่าจะได้ป้อมล่างครับ ตอนนี้ 4-5 อยู่ฮะ โอเคได้ป้อมล่างไป เฮ้ยกูไม่ยอมเว้ย
Your team has destroyed a tower.
คนตีนมันละไอ้วันเดอร์ เลือดแค่นี้ เรายังพอสู้ได้นะฮะวันเดอร์ เอ้ยแต่นาคอสมาเราสู้ไม่ได้ครับเราต้องถอย มาช่วยหน่อยเพื่อน ฮัลโหล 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 ช่วยหน่อย โอ้ฟิกหนีกู
Been defeated.
ไม่เป็นไร น่าจะแตกอยู่วันเดอร์ โอเคฮะ โอเค ฝั่งตรงข้ามแจ็คก็มาละ เดี๋ยวเราสลับเลนไปเล่นเลนล่างดีกว่า ให้ carry ไปเล่นเลนบนแล้วกัน เหตุผลที่ต้องสลับเลนเพราะว่า
Team has destroyed a
หนึ่งละป้อม ถ้าป้อมแตกแล้วใช่ไหม เราก็จะสลับเราก็จะได้ไปเอาอีกป้อมหนึ่ง
An ally has been defeated.
ให้ไวเลยแต่ถึงว่าจะแตกก่อน ถึงว่าบนจะแตกแล้วก็ต้องสลับครับ เพราะว่าหนึ่งอ่ะข้างบนเป็นเลน Dark Slayer ให้ carry มาเล่นเลนบนดีกว่า น่าจะดีกว่าครับ ไม่มีตัวปลดล้างนี่
Ally has been defeated.
ต้องถอยแล้วว่ะ เฮ้ย วูคองบอกไม่ส้มก็รายงานได้นะ ถ้าแพ้ สงสัยหัวร้อนจัด รูปเกมก็ยังไม่เสียนะเพื่อน เราได้ ทาวมา2ทาวอะ มาดิ มาดิ โอ้มันมีตัวมา ไม่สลับเลยเหรอ กูบอกให้สลับแม่งไม่สลับวะ สลับเล่นเลย โอเค วันเดอร์แตกง่ายอยู่ แจ็คมาฮะ นี่แหละตัวนี้มันกวนตีนว่ะ โอ้โห ดูดิ มันสเต็ปเอวมันพิ้วดีอะ ผมชอบอะ แต่ก็ไม่รอดจะดีนะ เดี๋ยวเราจะเข้ากลางนะครับไปเคลียร์กลางก่อน เข้ามา เข้ามา ไอ้เนี้ย ล็อก โอเค แตกไหมวะ นาคอส ต้องแตกอะ เออ สวยฮะ คิวเดสก็เริ่ม ไล่ตามมาติดๆแล้ว เงินน่าจะนำ ผมเล่นโอเมนผมออก full tank เลยนะครับ ออกเป็นแบบ ถึกเลย ออกล็อกชิลด้วย ออกเหมือนมากี้ออก full tank เลย ผมว่ามันโกงดีนะ
An enemy has been defeated. Enemy
กลางโดนอะ ลิงกูไปแล้วข้างบนดูดิ ล็อกผมอยากล็อกไวโอว่ะ เฮ้ย เชี่ยไม่โดนได้ไงวะ แม่งมันกิ้งพอดีอ่ะทุกคน รอดไหมกู โอเครอดอยู่มั้ง รอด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  โอ้โห แม่ง นี่อันตีฟิกแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นี่มันฟิกจะเอาผมเลยเหรอวะ เออ แม่งทะลึ่งว่ะ บ้าปะเนี่ย โอ้เงินเรานำอยู่ฮะ 3,000 ได้อยู่เกมเนี้ย เงินนำ 3,000 แต่ผมว่า late game เราน่าจะ สู้ได้นะ ถ้าลิงก็ late ด้วย ลิงก็ late เอลสูก็ late เหมือนกัน เอลสูยิ่ง late เนี่ยยิ่ง แรงนะฮะ กระสุนมันเขาอาจจะยิงช้าแต่ยิงแรงมาก
An enemy has been defeated.
โอ้เกมเป็นของเราแล้ว
Ultimate.
เฮียแก๊กแม่งโลมไม่สู้เอลสูว่ะทุกคนดูดิ
Enemy bloodbath.
โหดสัตว์เลย เอาบนก่อนเอาป้อมบนก่อนเอาป้อมสองก่อน ไวโอกับไอ้นี่อยู่กลาง แต่เรารอล็อกให้ลิงดีกว่าฮะ โอเคได้ป้อมฟรีถอย เจ้าเหรอเพื่อนแตกเหรอ โอ้โห นี่มันวันเดอร์นะเพื่อน
Your team has destroyed
เดี๋ยวเราจะกดดันนาคอนนะฮะไม่ให้นาคอสได้บูนาคอสไม่ได้บูก็ เล่นไม่เป็นหรอกฮะ โอเคยังโบกมาได้สวยอยู่ สกอร์ผม 0-1-6 มีแต่ assist นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ฟาร์มให้หมดนะไถให้หมดคลิปอะไรเอาไป เอาคองเอาคองเพื่อนเอาคอง ไม่มีใครมาวะ carry ตัวสองตัวอยู่ด้านล่างนะ ผมไม่ออกเกาะไฟนะผมเน้นแบบเน้นถึกเลย เน้นแบบยืนให้เพื่อนเพราะว่าเกมนี้มัน เราไม่มีแทงด้วยไง มันก็ต้องออกนะฮะ นาคอสเฮ้ยทำไมกูจับไม่โดนวะ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ แล้วเราไปจับโดนตอนนั้นเอ้ยอันตินาคอสตอนมันลำเนี่ยมัน กันสถานะด้วยเหรอวะ เราไม่อันนี้เราก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่นเหมือนกัน
Has destroyed a tower.
ทำไมอันติไม่โดนวะ ไม่งั้นติว่าไปสองรอบ แล้วอะ โอ้โห
Ultimate.
อือหือ โดนซัดดาวไปเราไถบนดีกว่าฮะ ว่ามันไถเร็วอยู่แล้วตัวเนี้ย โอเมนอ่ะ ดีแหลมปักกวน ไม่เป็นไรเข้ากลางกลางไม่มีเวฟอยู่สไนเราซูมอยู่ โอเคเป็นปอมเราหมดแล้ว โดน เอซูก็เป็น carry assassin นะฮะ ไม่ใช่ carry นะฮะ ถ้าเผื่อใคร ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพ็อป Channel จะได้ทำคลิปต่อไปถึงไม่กดติดตามผมก็ทำเหมือนเดิมแหละ เผื่อวันหนึ่งกูจะดังบ้าง เอลสูโดน shutdown เลยเหรอวะ ยูลิงกูทุบแล้ว ไวโออยู่นี่เพื่อนบวกได้บวกได้มันไม่มี carry
An ally has been defeated.
ทำไมเราเสียเปรียบวะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้โย กูจะจับไวโอมึง เดี๋ยวรอไวโอเดี๋ยวรอไวโอผมจับมัน ไม่สนครับกูจะไถป้อมครับ ค่อนข้างตีช้าหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้ออก ทารอนมาด้วย ทำไมมันขึ้นยากจังว่าขึ้นบ้านเนี่ย มี carry 2ตัวก็ไม่อยู่ก็เลยขึ้นยากหน่อยครับเพื่อน ต้องใจเย็นฮะ ว่าช่วง re-rank มันก็จะ ตึงตึงทุกเกมหน่อยเพราะว่า ผู้เล่นระดับกอเลียระดับ คอน100 ดาว200 กว่าดาวมากองอยู่ใน rank คอมเหมือนกันเนี่ยตอนนี้มันก็ต้องตึงหน่อย เมื่อกี้เอลซูสไนซูม นาคอสโดนไป2 ดอกกลับบ้านเลยนะ เอ้ยกูโดน ดูดิผมโคตรถึกเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงวะ
An ally has been defeated.
โอ้โห แต่ carry เราไม่รอด ลิงเม่นทำไมไม่รอเล่นกับเราก่อนนะเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่มี damage เราไม่ใช่ตอนนี้เราไม่ใช่ตัว damage แล้วนะเราเหมือนเป็นตัวแบบ รับตีนให้เพื่อนน่ะ แล้วก็ เปิดไฟให้เพื่อนนิดหน่อย โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้วกู รอดไหมวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารอด รอดอีกแล้วเหรอ รอดได้ไงวะ เฮ้ยโอเมนห้อยพระอะไรวะ แม่งโคตรถึกอ่ะ โดน ได้โอ้ได้เกิดนาคอสมาฮะได้ตายเกิดนาคอสมา
Enemy legendary.
ไวโอมัน regen แล้วอ่ะ ต้องออกมันหน่อยละ โอ้โหดูมันตีผมดิ เลือดลดไปข้อครึ่งอะเมื่อกี้ โอ้โหเราได้มังไข่มังกรฟรีฮะดีว่ะ ทำไมเกมมัน ดูไม่ค่อยแบบ เห็นแบบนี้แล้วเกมไม่ตึงนะฮะดูแบบ ชิวๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโลมธรรมชาติ แต่ฝั่งตรงข้ามก็กดดัน เราไม่ได้เลยฝั่งตรงข้ามเล่นเกินแม่น้ำไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ามาทำไมวะ โอ้โหกูไปอันติว่าวอีกแล้วกู3 รอบแล้วแม่ง เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave ทำ wave ให้สูงๆไหม แล้วก็เล่น3ทางเลย เล่น wave 3 wave เลย ใครยามากับเราดีกว่า ไอ้สวนถ้าฟาดป้อมดีกว่าว่ะเพื่อน มีตัวมากันด้วยเว้ย ไหว
Team has destroyed a tower.
แล้วก็เอาดีแลกสักหน่อยไหมโอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูตีว่าไป4 รอบ <laughs> ใครโดนอ่ะ ซาตู
Enemy legendary.
โอ้โหเหี้ยแม่งเอากูโดนดึงอีก อะไรวะ ดูการวางแถบของ เอลสูนะเพื่อนดู แถบเขาอะ วางคุมกลางเลย โอ้ ลิงโหดว่ะ ไม่สนอะโหดช่างมันเราสอยป้อมก่อน กูอยากได้ไวโอว่ะ เอ้าไม่โดนอีกแล้วเหรอ โอ้ไวโอ เฮียมึงห้อยพระอะไรวะเนี่ย ฆ่ามันดิ เออโอ้โห
An enemy has been
สไนดอกสุดท้ายโดน ไบโอพอดีเลยทุกคน
Victory!
ดูดิว่าเขาทำ damage ไปเท่าไหร่ <coughs> สูตรตัวเนี้ย MVP ใครวะ ลิง ผมไม่ได้ทำอะไรเลยวะเกมเนี้ยผมไม่ได้ฆ่าเลย โอ้ยสุโอ้ทำ damage ไปโอ้เยอะอยู่นะเยอะกว่าลิงเหรอ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ได้อันดับ2อะโอเคครับถ้าเผื่อใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับไปละ